บริษัท บี พี คาสตรอล ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นคาสตรอล จัดกิจกรรม คาสตรอล แม็กนาเทค ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ อีโคคาร์ แรลลี่ เพื่อเป็นการเข้าถึงกลุ่มสมาชิก อีโคคาร์ Club และผู้ขับรถ อีโคคาร์ ทุกค่าย โดยให้ผู้บริโภคทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ คาสตรอล แม็กนาเทค ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สูตรเฉพาะรถ อีโคคาร์ ที่มีเทคโนโลยีโมเลกุลอัจฉริยะ ยึดเกาะพร้อมให้การปกป้องทันทีที่สตาร์ทรถครับโดยรถที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการตรวจเช็คและบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น คาสตรอล แม็กนาเทค ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ฟรี ที่ศูนย์บริการ คาสตรอล ออโต้เซอร์วิส ครับ สำหรับการคัดเลือกผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านสื่อดิจิทัลนะครับ เพียงแค่โพสต์รูปคุณกับรถ อีโคคาร์ นะครับ ส่งมาที่ Facebook Castrol Car Thailand พร้อม แฮชแท็ก แม็กนาเทค ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ อีโคคาร์ แค่นี้ครับก็จะได้รับคัดเลือกและเข้าร่วมกิจกรรมครับโดยภายในงานนี้ครับก็มีกิจกรรมสุดมันพร้อมของรางวัลอีกมากมายเลยครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมอีโคคาร์ซึ่ง โดยปัจจุบันของผมเนี่ยอย่างอยู่ตัวแทนของนิสสันมาร์ชเนี่ยก็จะรวมกลุ่มเฉพาะนิสสันมาร์ชเพิ่งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีการรวมกลุ่มของอีโคคาร์ทุกชนิดมารวมอยู่ในงานเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี ควรสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทางคาสตรอลที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับพวกอีโคคาร์ได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกันครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเมื่อเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับคาสตอมนะครับ มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่อยากจะมาร่วมอยู่ แต่คงอ่าก็คงเป็นโอกาสหน้านะครับ
ขอเชิญช